ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ ยิ่งเล่นเกมนี้ยิ่งใกล้จะแตกเร็ว การมาเยือนของผู้นำสิงคโปร์เป็นเรื่องปกติของกลุ่มประเทศอาเซียน เพราะสิงคโปร์คือเอเย่นผู้ค้าพลังงานน้ำมันกับก๊าซรายใหญ่ที่สุดของอาเซียน สิงคโปร์มีโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ภายใต้ประเทศที่มีเนื้อที่เล็กๆ ต่อให้สิงคโปร์มีประชากรที่จัดว่าฉลาดที่สุดในอาเซียน แต่การกลั่นน้ำมันติดต่อกันมานานในประเทศทำให้สิงคโปร์ในตอนนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตฝุ่นและละอองของคราบน้ำมัน ที่กำลังสร้างมลพิษอย่างหนักภายในประเทศของตนเอง สิงคโปร์ไม่เพียงแต่เป็นเอเย่นผลิตส่งขายน้ำมัน แต่ยังเป็นเอเย่นรับซื้อน้ำมันในกลุ่มประเทศอาเซียนเพื่อส่งขายต่อได้อีกด้วย นี่คือสาระสำคัญที่ผู้นำสิงคโปร์ต้องออกเดินทางไปเยือนประเทศคู่ค้าน้ำมันของตนเอง เพื่อขอเจรจารับซื้อพลังงานสะอาดทุกชนิดที่มีคาร์บอนต่ำเพื่อนำมาใช้ในประเทศและการส่งขายต่อ ผู้นำสิงคโปร์ได้เยือนทุกประเทศที่เป็นคู่ค้าสำคัญและมีศักยภาพเพียงพอที่จะสามารถผลิตพลังงานสะอาดที่มีคาร์บอนต่ำให้สิงคโปร์ได้ ยกเว้นประเทศเขมร เพราะสิงคโปร์มองว่าเขมรคือประเทศไม่มีศักยภาพด้านพลังงานสักอย่าง เป็นเพียงแค่ประเทศที่พึ่งพาประเทศอื่นเท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมฮุนเซนถึงได้หอบสังขารบินไปเจอกับผู้นำสิงคโปร์เพื่อขออ้อนวอนให้ผู้นำสิงคโปร์บินกลับมาเยือนเขมรสักครั้ง เพื่อให้ตนและครอบครัวได้สร้างภาพแหกตาคนในเขมรว่าสิงคโปร์จะสนับสนุนเรื่องน้ำมันให้เขมรโดยไม่ต้องง้อประเทศไทย แต่ในความเป็นจริงก็คือ ผู้นำสิงคโปร์เขาฉลาดเพราะรู้ว่าฮุนเซนนั้นถังแตกแล้วไม่มีเงิน แถมสร้างหนี้พัวพันตัวอีกไปหมด คงไม่มีปัญญามีเงินซื้อน้ำมันจำนวนมากไปช่วยเหลือคนในประเทศเขมรได้ ต่างกันมากกับบริษัทปตท.ที่เป็นผู้ค้ารายใหญ่ และเป็นผู้ลงทุนเรื่องพลังงานทั้งหมดให้เขมร ขณะที่ตระกูลฮุนมีหน้าที่แค่เก็บเงินส่วนแบ่งเท่านั้นคำตอบของผู้นำสิงคโปร์จึงทำให้ฮุนเซนเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัวและแทบจะก้มหน้าลงมาเลียแทบรองเท้าของผู้นำสิงคโปร์ นั่นก็คือ สิงคโปร์ยินดีที่จะส่งน้ำมันให้กับเขมรโดยแลกกับพลังงานสะอาดที่มีคาร์บอนต่ำ ถ้าเขมรสามารถผลิตส่งมาแลกน้ำมันได้ และแบบนี้เขมรจะมีปัญญาผลิตพลังงานสะอาดให้สิงคโปร์ได้อย่างไร เพราะไม่เคยทำทุนก็ไม่มีพี่ใหญ่ก็หนีกันหมด แล้วอีกกี่ชาติเขมรถึงจะได้พลังงานน้ำมันจากสิงคโปร์มาใช้ในประเทศเขมร เพราะตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา เขมรภายใต้การปกครองของตระกูลฮุนมีแต่การพึ่งพาพลังงานจากประเทศไทยเป็นหลัก ผมก็ไม่เคยคิดว่า ระดับคนอย่างนายฮุนเซนจะมีมันสมองต่ำตื้นได้ขนาดนี้ ทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่า เขาใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไร จึงสามารถขึ้นมาเป็นผู้นำเขมรได้มาจนถึงปัจจุบัน สุดท้ายก็ค้นพบคำตอบอย่างแจ่มแจ้งก็คือ ฮุนเซนเก่งแค่การใช้ภาพหลอกตาคนเขมรด้วยกันเท่านั้น และพร้อมหักหลังคนที่เคยช่วยเหลือตนเองมาตลอด เพื่อผลประโยชน์ของตนเองเท่านั้น แต่ความสามารถและวิสัยทัศน์อื่นๆ เทียบกับหางอึ่งก็ยังนับว่าเยอะเกินไป การเดินเกมเพื่อให้สิงคโปร์กลายมาเป็นศัตรูของไทย ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผล เหมือนที่เคยทำมาแล้วไม่ได้ผล เช่น อ้างจีนจะช่วยเขมรรบกับไทย สร้างภาพว่าสปป.ลาวกับเวียดนามจะมาช่วยเขมรรบกับไทย แล้วแบ่งพื้นที่สยามไปปกครอง ผลก็คือโดนจีนตบหน้าอย่างแรง และงดซ้อมรบทางทะเล แถมทวงเงินที่ค้างหลายหมื่นล้านกับฮุนเซน โดนเวียดนามตบกระบาลจนคว่ำ เมื่อเวียดนามเข้าร่วมซ้อมรบฝูงบินกับกองทัพไทย โดนสปป.ลาวตบฟันร่วงออกมาเตือนฮุนเซนว่า ประเทศที่ทรยศเพื่อน พอเศรษฐกิจของสปป.ลาวแย่ลง ก็คิดจะเข้าไปยึดเอาดินแดนของสปป.ลาวมาเป็นของตนเอง โดยมาเลเซียเขกหัวจนบวมปูด ไปพูดใส่ร้ายประเทศไทยให้ผู้นำเขาฟัง แถมเพ้อเจ้อว่าจะสนับสนุนมาเลเซียยึดเอาพื้นที่สามชายแดนคืนให้มาเลเซีย ผลก็คือ ฮุนเซนโดนตะเพิดไล่กลับเขมร แถมมาเลเซียรีบเปิดด่านชายแดนกับไทยในทันทีหลังปิดมานาน จากปัญหาเรื่องยาเสพติดและรัฐบาลมาเลเซียยังสนับสนุนเงินทุนเรื่องการศึกษาโรงเรียนตามเขตชายแดนร่วมกับไทย แถมยังเสนอการขอเข้าฝึกซ้อมรบทางทะเลร่วมกัน หันไปทางไหนในอาเซียนมีแต่คนรังเกียจตระกูลฮุน มีแต่คนในตระกูลชินเท่านั้นที่รักและบูชาตระกูลฮุน เพราะเป็นที่พึ่งสุดท้าย หากวันหนึ่งไม่มีแผ่นดินจะอยู่ จะพึ่งพาอาศัยได้ แต่ดูแล้วเห็นภาพสุดท้ายก็คือ พากันกอดคอจมน้ำตายทั้งคู่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty